เกิดมาทั้งทีอยากมีไลฟ์สไตล์อยากมีชีวิตแบบไหน นี่คือสูตรการหาตัวตน ที่ง่ายและเร็วที่สุด เริ่มจากสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณจะเริ่มรู้แล้วคุณชอบอะไร ข้อที่2เริ่มจากสิ่งที่แบบชีวิตเนี้ยคุณอยากมี อะไรคือไลฟ์สไตล์ที่คุณอยากมีอะไรคือสิ่งที่ชีวิตนี้คุณอยากได้แบบนั้นคุณอยากแบบคุณเซตเลยคุณเขียนเลยอยากกินบุฟเฟ่ทุกอาทิตย์บางคนทำงานพนักงานประจำบางทีกินบุฟเฟ่ครั้งหนึ่งกระเทือนทั้งเดือนค่ะแบบหัวละ 2-3 พันอย่างเงี้ยบางคนกระเทือน แปลว่าคุณยังไม่เคยเขียนไลฟ์สไตล์ที่ครูเนยให้เขียนค่ะ คุณยังไม่เคยทำแบบฝึกหัดนี้ว่าแล้วคุณอยากมีชีวิตแบบไหนวะ ถ้าหลับตาแล้วคิดว่าแบบ ชีวิตฉันต่อจากนี้ ฉันจะเป็นใครวะ ชีวิตฉันต่อจากนี้ ฉันจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนวะ คุณ get เปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้เวิร์กช็อปข้อที่2คุณต้องไปทำเนยบอกคุณไม่ได้ไลฟ์สไตล์ไม่จำเป็นคุณจะต้องแบบมี BM อย่างเดียวเท่านั้นแล้วไม่ต้องเป็นสิ่งที่คนอื่น สังคมบอก แต่มันเป็นสิ่งที่คุณอยากได้ค่ะเขียนไลฟ์สไตล์ของตัวเองอยากได้แบบไหนอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ ปีละ1ครั้งเขียนไปปีละ3ครั้งเขียนไปอยากพาลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์อยากส่งลูก ไปเรียน เมืองนอก นี่คือไลฟ์สไตล์นี่คือรูปแบบการใช้ชีวิตอยากมีบ้านแบบไหน อยากมีชีวิตแบบไหนอ่ะนี่คือการออกแบบชีวิตนี่คือสิ่งที่เนยได้เรียนรู้มาจากคุณไบรอัน เทรซี่หนังสือความสำเร็จหลายหลายเล่มไม่ใช่แค่คุณไบรอัน เทรซี่เขาบอกว่าให้คุณลองเขียนดูซิว่า ให้คุณลองนึกดีว่าถ้าสมมติวันนี้ มันมีเป้าหมายอะไรมันมีความฝันอะไรที่แบบตัดเรื่องข้อจำกัดทุกอย่างออกไปในชีวิตแล้วคุณอยากได้มันนะถ้ายังไงมันต้องประสบความสำเร็จแน่ๆคุณอยากได้อะไรในชีวิตมันคือสิ่งนั้นค่ะฉะนั้นวันนี้เขียนเลยไลฟ์สไตล์อยากได้แบบไหนชีวิตนี้อยากได้อะไรเขียนเลยค่ะคุณบอสบอกว่าผมเขียนแล้วสุดท้ายผมก็ได้มันมาจริงๆคุณ get ยังคุณบอสก็เขียนเหมือนกันแล้วเขาก็ได้มันมาจริงๆค่ะ เวลาที่คุณเขียนเป้าหมายลงไปเขียนไลฟ์สไตล์เขียนสิ่งที่คุณอยากได้อะมันเหมือนประกาศสิทธิ์อนาคตตัวเองอะมันเหมือนประกาศสิทธิ์มันเหมือนคุณเขียนแบบแล้วมันจะเป็นจริงอะเหมือนเป้าหมายที่เนยบอกไง เป้าหมายให้เขียนบนโขดหิน วิธีการเขียนบนหาดทรายแปลว่าชีวิตนี้อยากได้อะไร อยากเป็นคนแบบไหนอยากมีไลฟ์สไตล์ยังไงอยากเป็นแบบไหนในชีวิตต่อจากนี้ เอาให้ชัด อย่าเลาะแหละ อย่าแบบมันไม่ได้หรอกว่ะไอ้ที่คิดไม่ได้หรอกว่ะไม่ได้หรอกว่ะไอ้แบบพวกเราคนเรามันต้องหวังน้อยคนเรามันต้องแบบน้อยๆไว้ก่อน นั่นมันเป็นข้ออ้าง นั่นมันเป็นเหตุผลที่คุณคอยบอกตัวเองเพราะคุณไม่เชื่อว่าคุณมีศักยภาพที่จะทำมันได้ค่ะคนที่แบบหวังน้อยๆชีวิตแค่นี้หรอกคือประเภทพวกมนุษย์ที่ชอบดูถูกตัวเอง ถ้าคุณดูถูกตัวเองอยู่ มันจะไม่มีใครมาเคารพคุณเลย มันไม่มีใครอยากจะทำงานกับคุณเลย เพราะคุณไม่เชื่อศักยภาพตัวเอง แล้วอยากหยุดเป็นเหยื่อปะ หยุดง่ายๆเลยคือไปเปลี่ยนความคิดภายในก่อน ไม่ต้องไปเปลี่ยนใคร ไม่ต้องไปเปลี่ยนสังคม ไม่ต้องเปลี่ยนรัฐบาล ไม่ต้องเปลี่ยนใคร เปลี่ยนตัวเองก่อนค่ะ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนคนอื่น อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนลูกคุณ เป็นตัวเองให้ดีก่อน เดี๋ยวลูกคุณอยากรู้เองว่าแม่ทำยังไงอะทำไมชีวิตแม่ดีจังวะ แม่หาเงิน100 ล้านยังไง เดี๋ยวลูกคุณแม่งมาถามคุณเองอะเก็ตเปล่า เพราะฉะนั้นโฟกัสที่ตัวเรา เลิกไปให้ค่าให้ความหมาย เลิกเอาความหมายตัวเองไปอยู่กับลมปากคนอื่นอยู่กับสังคมที่คนอื่นเขามาตราหน้าคุณได้แล้ว เก็ตไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ไปเขียนไลฟ์สไตล์ตัวเองมาอยากได้อะไรเขียนเลย อยากมีรถอะไรอยากมีบ้านราคาเท่าไหร่ อยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวอยากให้เขาได้อยู่โรงพยาบาลดีๆ เขียนออกมา